ผมเห็นข่าวนะครับสำหรับ mk นะครับเริ่มที่จะบุกในส่วนของบุฟเฟ่นะครับ รายบุฟเฟ่นะครับ ก็จะมีการตั้งราคาอยู่สามราคานะครับก็คือในส่วนของราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็มีสามราคานะครับก็ ไอ การบุกราคามีสามเกรดเนี่ยนะครับก็สินค้าที่เพิ่มขึ้นมานะฮะในแต่ละอย่างนะครับที่ผมเห็นคร่าวๆนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็อาจจะมี พวกผักนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เป็นเนื้อสัตว์แล้วก็ถ้าเป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า จะมีในส่วนของติ่มซำเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังมีจำกัดเมนูนะครับก็ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็มี เอ่อเพิ่มขึ้นมาก็เป็นพวกเกี๊ยวนะครับแล้วก็มีพวกปลาหมึกมีหอยอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับมีเนื้ออีกเกรดหนึ่งนะฮะสำหรับหกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็สำหรับแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้านี่ก็จะมีในส่วนของซีฟู้ดเพิ่มมาขึ้นก็คือเป็นส่วนของกุ้งนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับแล้วก็กินในส่วนของเอ่อบาร์ติ่มซำแล้วก็ของทอดได้ไม่อั้นเลยนะครับอันนี้นะครับ ก็ ส่วนเป็ดนี่เป็นการสั่งเพิ่มแล้วก็ในส่วนของน้ำชานี่ก็มีการเหมือนต้องจ่ายเพิ่มด้วยนะครับ ที่ผมเห็นราคาตรงนี้นะฮะ ก็พอเห็นในส่วนตรงนี้นะครับมองเรื่องกลยุทธ์นะเราพูดถึงเรื่องของการลงทุนนะครับก็มองเรื่องกลยุทธ์ดูเอ่อผมนึกถึงเรื่องเรื่องนึงนะครับพอดีน้องมีน้องที่ทำงานเล่าให้ฟังนะครับล่าสุดเนี่ยฮะบอกว่าน้องบอกว่า เอ่อ พี่เคยกินไหมตรงที่ร้านหมูกระทะมันมีร้านหมูกระทะร้านหนึ่งนะฮะอร่อยมากอยู่แถวๆประมาณสัก กระทรวงพลังงานนะข้างๆกระทรวงพลังงาน ซึ่งร้านเนี้ยผมกินตั้งแต่ม สี่แล้วแต่ว่าก็สุดท้ายก็ปิดไปตอนที่ผมอยู่ปีสองซึ่งผมก็แปลกใจนะว่าเฮ้ยหมูกระทะมันจะปิดไปได้ไงเพราะว่าร้านตอนนี้หมูกระทะเนี่ยก็บางร้านก็อยู่นานนะแล้วก็ไม่ได้มีการปิดไปนะครับ และร้านอาหารก็น่าจะอยู่ได้นะครับก็ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงปิดนะครับซึ่งตอนตอนแรกเราคุยกันในในส่วนของเรื่องบุฟเฟ่แรกๆที่เข้ามาในไทยนะก็ตอนนั้น บุฟเฟ่ในส่วนของหมูกระทะเนี่ยนะครับราคาที่น้องเขากินเนี่ยคือราคาเก้าสิบเก้าบาทซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็บุฟเฟ่ในประเทศไทยก็เริ่มเข้ามาแล้ว เอ่อด้วยราคามาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้านะฮะช่วงแรกๆเลยนะครับ โดยร้านหมูกระทะที่น้องบอกนะฮะชื่อร้านในส่วนของร้านฮ่องเต้หมูกระทะนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามเอ่อโรงเรียนแถวๆหอวังนะครับพอถัดจากกระทรวงพลังงานเข้าไปนะครับเขาบอกแรกๆเนี่ยก็คือร้าน ราคาเก้าสิบเก้าเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นร้านเล็กๆมากนะฮะมีไม่ถึงสิบโต๊ะเลยแล้วก็คนงานแค่สองคนเองนะครับรายอาหารก็มีในส่วนของพวกเอ่อเนื้อสัตว์นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็คนในส่วนของปตท.หรือกระทรวงเนี่ยก็มากินเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็ถามว่าเรื่องแบบนี้มันมาเจ๊งตอนไหนนะครับ เอ่อน้องน้องเขาเล่าให้ฟังว่าก็เริ่มมาเจ๊งตอนในส่วนของกระทรวงพลังงานเนี่ยเขาสร้างตึกเสร็จนะฮะตึก ตึกกระทรวงพลังงานนะตึกพลังงานแล้วมันมีร้านอาหารในนั้นด้วยนะฮะคนก็ขี้เกียจเดินออกมาด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของราคานะครับราคาบุฟเฟ่หรือราคาหมูกระทะเนี่ยมันแพงขึ้น ผมก็บอกว่ามันแพงระดับไหนเหรอเขาบอกว่าตอนแรกก็เก้าสิบเก้าผมก็กินนะตอนประมาณสักม สี่แล้วก็ ถัดมาเนี่ยก็คือราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ยังคนเยอะนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคนก็ยังกินอยู่ก็เรียกว่าแปลงในส่วนของเอ่อสนามหญ้าหรือพวกดินเลยเนี่ยก็คือเอาโต๊ะไปวางอ่ะนะฮะแล้วก็มีเพิ่มโต๊ะขึ้นแล้วก็มีกับข้าวเพิ่มมากขึ้นก็เป็นพวกหมูมะนาวอะไรพวกนี้ครับเพิ่มเข้ามานะครับแต่น้องเขาบอกว่าก็ เขาไม่กินอีกเลย ตอนราคาสามร้อยห้าสิบบาทผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีมันราคาปรับไปอย่างนั้นแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมน้องบอกว่ามันมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็น ในส่วนของกุ้งแล้วก็คือเตากุ้ง สำหรับสามร้อยห้าสิบบาทนี่ประมาณสักสิบห้าหรือยี่สิบปีที่แล้วนี่ถือว่าค่อนข้างแพง นะฮะถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็คือ สามร้อยห้าสิบบาท เพิ่มแค่กุ้งอย่างเดียวน้องก็บอกว่ารู้สึกว่าแค่กุ้งอย่างเดียวรู้สึกมันแพงไปและร้านหมูกระทะมันก็เยอะมากเลย นะและสามร้อยห้าสิบบาทมันแพงเกินไปสำหรับ position ของการเป็นหมูกระทะ นะ ก็เรียกว่าไปกินร้านอื่นดีกว่าเพราะว่าสามร้อยสิบบาทเนี่ยจริงๆถ้าสมัยก่อนนี่คือไปกินชาบูชิอะไรพวกนี้ดีกว่านะอยู่ในห้างด้วยนะเขาก็รู้สึกว่าคุ้มค่ากว่านะสุดท้ายเขาก็ ไม่ไปกินอีกเลยแล้วร้านก็เจ๊งไปก็ตอนนี้ก็กลายเป็นพื้นที่ว่างเนาะแบบว่า ไม่มีร้านค้าแล้วกลายเป็นว่าคือ จากร้านที่ขายดีๆขายดีๆน้ำจิ้มอร่อยนะกลายเป็นว่าตอนนี้คือเจ๊งแล้วก็คือเป็นที่รกร้างนะฮะผมก็แบบแปลกใจนะจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเคสน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเราไม่รู้เลยนะว่าเราควรจะหยุดในการตั้งราคาเท่าไหร่นะเพราะว่าเก้าสิบเก้าบาทนี่เราก็ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วควรจะหยุดไหมหรือจริงๆแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าราคานั้นจะเป็นฟองสบู่นะคือก็แปลกเหมือนกัน คือมันก็เป็นศาสตร์และศิลป์เหมือนกันนะในการตั้งราคาเนี่ยเพราะว่าสำหรับคนที่กินถ้ารู้สึกว่ามันแพงก็ไม่อยากจ่ายหรือมันมีอะไรที่มันทดแทนได้ก็ ก็ไม่อยากไปกินนะก็และอย่างคือตอนนั้นเนี่ยก็ผมก็บอกว่าเฮ้ยตอนนั้นเนี่ยคนเขากินเยอะเนี่ย เพราะมันเหมือนแบบมันเป็นของใหม่ด้วยผมบอกว่าหลังจากนั้นไม่นานแม่งมี ในส่วนของโรงงานแม่งผลิตกระทะหมูกระทะออกมาเว้ย แม่งเป็น disrupt ชัดๆเลยคือแบบแม่งคนแม่งไม่ต้องไปกินร้านหมูกระทะแล้วคือแบบคนแม่งเอาแบบกระทะเนี่ยแม่งไป ย่างเองที่บ้านซื้อหมูแบบเยอะๆแล้วไปทำเองแล้วน้ำจิ้มก็ทำเองก็กลายเป็นว่าลายมีลายน้ำจิ้ม เออก็ได้มีผลิตภัณฑ์อื่นคือน้ำจิ้มหมูกระทะที่เป็นขวดนะก็ก็เริ่มออกมาเรื่อยๆนะก็สำหรับคนที่แบบอยากจะกินมันก็กลายเป็นว่า แย่งทำให้เอ่อคนที่ไปกินร้านหมูกระทะเนี่ยมันน้อยลงด้วยเพราะว่าสามารถทำกินเองได้แล้วก็ถูกกว่าด้วยคือแทนที่จะไปกินต่อหัวแบบหัวละมาสองร้อยบาท หัวละสองร้อยบาทสี่คนก็แปดร้อยสู้แปดร้อยนี่คือย่างเองดีกว่าโหได้เนื้อเยอะด้วยสมัยก่อนนะครับ แล้วหลังจากผมที่คุยกับน้องเนี่ยก็เหมือนผมเริ่มมาตกตะกอนเพิ่มนะฮะในในส่วนของการ วาง position แบรนด์นะแล้วก็ในส่วนของการตั้งราคาเนี่ยโคตรสำคัญเลยเพราะ จริงๆเนี่ยในส่วนตอนเนี้ยในภาวะตอนเนี้ยคือราคาของแพงนะครับแต่ว่า ข้าวจานหนึ่งเนี่ยแปดสิบบาทนะรวมน้ำเนี่ยอาจจะประมาณสักร้อยหนึ่งเลยนะแต่ว่า ส่วนที่มันแปลกไปคือคนที่มันแบรนด์สูงๆอ่ะนะฮะอย่างแมคโดนัลด์เนี่ยคือมันออกชุดในส่วนของชุดสุดคุ้มเงี้ยเก้าสิบเก้าบาทคือมีเบอร์เกอร์ มีน้ำมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับตรงนี้ออกชุดมาเก้าสิบเก้าบาทถูกกว่าข้าวปกติของเราเลยทำไมถึงกระโดดลงมาดั้มลงมาข้างล่างเงี้ยแล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่อยู่เป็นปีเลยนะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะสำหรับชุดแมคโดนัลด์อะไรเงี้ย ถ้าราคามัน up ขึ้นไปประมาณสักสองร้อยบาทต่อชุดเนี่ยซึ่งจริงๆถ้าให้ตามเงินเฟ้อซึ่งราคาของมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ ผมก็ไม่กินนะถ้าสมมติราคาชุดประมาณสองร้อยบาทผมรู้สึกว่าแบบถ้า up ราคาขนาดนั้นนะผมว่าสองร้อยบาทผมไปจ่ายแบบซื้อที่เป็นซับเวย์ ไปกินซับเวย์ดีกว่าหรือเพิ่มอีกนิดเดียวจากสองร้อยบาทเพิ่มอีกนิดเดียวกลายเป็นบุฟเฟ่ที่เป็นแบบสลัดซิตเลอร์อะไรก็ตามที่มันดีกว่านี้อีกนะฮะ ก็ผมก็คิดว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ position ราคาที่ถึงจุดจุดหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะขยับราคาได้เพราะถ้าขยับไปปุ๊บผู้บริโภคจะไม่แตะเลยนะครับหรือแม้แต่สุกี้ตี๋น้อย หรือว่าพวกนารายบุฟเฟ่หรือว่าข้าน้อยขอชาบูที่เขาเอ่อรวมรวมกันนะคือราคาก็ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยสำหรับร้านที่มันปรับราคาขึ้นไปแล้วเนี่ย ร้านเหล่านั้นก็คือคนเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะฮะผมมาถามคนที่เป็นลูกค้าผมคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าไปกิน mk นะล่าสุดนะมีแค่สองโต๊ะเองตอนนั้นประมาณสักบ่ายๆแล้วนะครับ เขาก็ถามพนักงานว่าแบบเฮ้ยทำไมคนน้อยจังพนักงานบอกว่าก็ต้องรอประมาณทุ่มหนึ่งคนน่าจะเยอะเพราะว่าเขาเลิกงาน ซึ่งจริงๆเนี่ยจากเดิมนะก็คือช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะมีพวกกลุ่มนักศึกษาก็ยังไปกิน mk สมัยตอนผมที่เป็นนักศึกษาผมก็ยังไปกินนะ mk เพราะราคาก็พอจับต้องได้สำหรับนักศึกษานะแต่พอราคามันเริ่มแพงปุ๊บตอนนี้นักศึกษาไปดูได้นะช่วงกลางวันเนี่ย ช่วงกลางวันในสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยโหนักศึกษาเพียบเลยแต่จะไม่เห็นนักศึกษาที่ร้าน mk แน่นอนช่วงกลางวันนะตอนณช่วงเวลานี้นะช่วงวันนี้หรือช่วงช่วงเวลาแบบเนี้ย ก็ได้กลางคืนก็ได้ก็คือ ไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันอ่ะส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาจะไปอยู่ตรงสุกี้ตี๋น้อยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าสมมติมองเรื่องของงบการเงินหรือว่าการลงทุนพวกร้านอะไรพวกนี้นะถ้าสำหรับการที่จะต้องปรับราคาขึ้นนะเพื่อให้กำไรขั้นต้นมันสูงขึ้นนะแต่ว่า คนเนี่ยมันน้อยลงนะในที่ในการที่เข้ามากินอาหารในร้านเนี่ย ไปไปมานี่มันอาจจะไม่คุ้มกันด้วยเพราะว่าคนมันน้อยลงด้วยแล้วพอ จะกลับมาแบบลดราคาลงมาเช่นอย่างเช่นฮอตพอตอย่างเงี้ยเคยแบบว่าราคาสูงๆเนี่ย ปรากฏพอจะลดราคาคนนี้ก็พอลดราคาก็ลดเกรดอาหารอีกนะลดการบริการอีกนะทำให้ คนก็ยิ่งน้อยไปเพราะของมันแย่แล้วก็มันก็ปากต่อปากว่าของมันแย่กลายเป็นว่าจำนวนคนมันก็น้อยกว่าค่าที่ต้องจ่ายต่อเดือนด้วยกลายว่าร้านก็เจ๊งไปนะล่าสุดก็มีข่าวนะในส่วนของเอ่อ Daidomon นี่ก็คือสาขาสุดท้ายก็ปิดไปละนะฮะก็คือวันวันสุดท้ายอ่ะวันสุดท้ายวันที่ห้าสิงหาเนี่ยจะปิดละนะ ดังนั้นซึ่งการ balance รายอาหารนะบุฟเฟ่กับราคาค่อนข้างจะเป็นศาสตร์และศิลป์จริงๆเพราะว่า ผมว่าถ้าสมมติราคาแพงไปเนี่ยคนก็จะไปกินโรงแรมดีกว่านะเพราะว่ามันมีในส่วนของการ service หรืออาหารที่มาตรฐานที่ดีกว่าแต่ถ้าสมมติ แต่ถ้าสมมุติว่าราคาถูกนะแล้วก็ถูกเกินคุณภาพนะก็อยู่ไม่ได้อีกนะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารนะแต่ถ้าสมมติว่าราคาแพงอีกแพงกว่าคุณภาพคนก็บอกไปกินร้านอื่นดีกว่า ดังนั้นเหตุผลนะที่ผมมากิน mk นะครั้งแรกนะของครอบครัวผมก็คือ ตอนนั้นเนี่ยสุกี้ M สุกี้โคคาหรือเรือนเพชรเนี่ยมันหายากกันแล้วก็ไกลด้วยแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงด้วยการหาสุกี้กินแต่ก่อนนี่ก็ค่อนข้างค่อนข้างจะยากนิดนึง นะก็เลยมากินตกที่ mk แหละราคาก็ไม่ได้แพงมากนะแต่ตอนนี้เหมือน ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะสำหรับ mk นะฮะ แล้วตอนนี้มันมีเรื่องที่เอ่อมาใหม่นะเอ่อสาขามาใหม่แล้วก็เขาเรียกว่าอาจจะเป็น challenge ได้เลยก็คือในส่วนของ Lucky นะ Lucky สุกี้กับ Lucky บาร์บีคิวนะ Lucky Barbecue เนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งคืออยากรู้เหมือนกันว่าบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยเขาจะจัดการยังไงนะสำหรับบาร์บีคิวเอ่อ Lucky Barbecue เนี่ยมีน้ำจิ้มบาร์บีคิวด้วยแล้วก็ เอ่อ มันอาจจะไม่เหมือนกับบาร์บีคิวพลาซ่านะแต่ว่ามีเตาเหมือนกันเลยมีน้ำจิ้มเหมือนกันเลย แล้วก็มันมีรายอาหารที่มากกว่านั้นด้วยแล้วราคามันก็ถูกกว่าด้วยเพราะมันเป็นบุฟเฟ่ด้วยนะก็รอดูว่ามันจะเกิด disrupt ขึ้นไหมสำหรับตัวบาร์บีคิวพลาซ่าเขาตอนนี้บาร์บีคิวพลาซ่าก็มีขายน้ำจิ้มด้วยเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของนักศึกษานะที่ชอบราคาย่อมเยาก็อาจจะเทไปตรงนั้นถ้ามองในส่วนของ เอ่อ เพจนะ Lucky Barbecue ตอนนี้ก็ประมาณสัก หกพัน กว่า หกพัน กว่าคนที่กดไลค์นะเพจ นะก็มีอาหารเนี่ยประมาณเนี่ยนะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วมีน้ำจิ้มบาร์บีคิวน้ำจิ้มยากินิกุด้วยนะ แต่จริงๆคือถ้าเทียบแล้วก็ เอ่อตอนนี้บาร์บีคิวพลาซ่าก็มีมีล้านกว่าคนนะที่กดไลค์เนี่ยคือมันอาจจะดูห่างนะแต่จริงๆถ้าลองเทียบกับตัวสุกี้ตี๋น้อยจริงๆเพิ่งมาดังนะ เพิ่งมาดังช่วงประมาณสักสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วนะก็สองห้าหกห้าเนี่ยตอนนั้นเนี่ย สุกี้ตี๋น้อยยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่นะราคาสองร้อยกว่าบาทเนี่ยเพิ่งมาจะ peak เนี่ย ก็ตอนนี้คือคนกดไลค์ประมาณสักเกือบล้านนึงละประมาณ เจ็ดแสน กว่านะ เจ็ดแสน แปดแสน กว่านะก็ mk ก็คนตามประมาณล้านกว่าล้านสาม นะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันสำหรับ mk นะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนคอมเมนต์ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับตัว เอ่อ ไลน์บุฟเฟ่ของ mk นะ ราคายังแพงไปยังไม่รวมเป็ดย่างเหรอทำไมต้องเติมน้ำบวกน้ำเพิ่มอีกทำไมราคา แปดร้อย กว่าบาทโหโคตรแพงเลยนะ ก็ลองดูแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะในการวางธุรกิจนะว่าราคาบางทีแพงเกินไปนี่เราก็รู้สึกว่าไม่อยากซื้อแล้วหรือบางทีก็คือทำให้ เขาเรียก fixed cost มันไปบวมตรงนู้นนะดังนั้นคือเราก็มีจุดจุดนึงที่เราต้องพอแล้วเราอยากไปขยายมาก เราเน้นกิน marketshare กันดีกว่านะ ก็เป็นแบบนี้นะครับ